เมนูนี้มีชื่อเมนูว่าผัดกะเพราเฉาก๊วยนะคะทุกคน
โอ้โหกินได้เปล่าโอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย มีแค่หมูด้วย
คืออะไรวะเนี่ย
มีแค่หมูด้วย
มีแค่หมูด้วยผัดกะเพราเฉาก๊วย
มันคืออะไรนี่ ได้เหรอวะ
อะไรวันนี้ มันเป็นไงวะ
ไม่มีคำอธิบาย
ไม่ดิ
มันหวานเพราะเนื้อเฉาก๊วย
รสชาติเป็นไงบ้าง
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
กูไม่คอมเมนต์แล้วกัน
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Panraprae Channel นะคะ ก็ในวันนี้นะคะ ทุกคนเรามีเมนูอาหารแปลกๆมาทำให้ทุกคนดู ดู
อ่าเมนูอะไรลูกเมนูอะไร
เมนูนี้มีชื่อเมนูว่าผัดกะเพราเฉาก๊วยนะคะ ทุกคน
โอ้โห มันเป็นเมนูอะไรเนี่ยแพรกินได้เปล่า
ก็เขาไปเจอมาอยู่นานแล้วแหละไม่รู้ว่าใน
เออ
YouTube หรือ TikTok นะ ก็เลยแบบว่าเออมันก็ลองหน้าลองทำดูนะ
เออ
ก็เลยเอามาลองทำให้ทุกคนชิมนะคะ
โอ้โหมันน่าจะอร่อยมากเลย
เออแกคิดว่ามันจะรอดหรือร่วง
ไม่รู้อ่ะต้องต้องลองกินดูแต่เฉาก๊วยปกติเขากินกับน้ำแข็งอ่ะเออ
ไม่ อันนี้เราจะมาทำเป็นอาหาร เขาว่ามันก็กินได้นะสำหรับเขาอะ
ทำ เดี๋ยวได้เลยเดี๋ยวอย่างนี้ต้องไปจัดแล้วต้องไปจัดแล้วเพราะว่าแต่ละคนเดี๋ยวเขาจะออกไปทริปกันแล้วเราก็
ใช่
ทำอาหารให้เขาแบบรองท้องดีกว่า
ใช่
ทำอาหารให้เขาแบบรองท้องดีกว่า
ใช่
แล้วเปอร์โยกวักมือทำไมลูก
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปลูก เดี๋ยวรอก่อนมา นั่งมานั่งมานั่งถ่ายคลิปกัน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
แต่วัตถุดิบที่ใช้ในการทำนะคะ ทุกคนก็จะมีนี่เลยหลักๆเฉาก๊วยของเรา
อะไรอ่ะ มันจะอร่อยไหมเนี่ยเฉาก๊วยเนี่ยแพร
ไม่รู้ แล้วก็มีพริกตำใส่กระเทียมแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็
อ่า
มีใบกะเพราค่ะทุกคน แล้วก็มีเครื่องปรุงต่างๆนะคะ
เออ
ที่ใช้ในการทำนะคะ ทุกคนมา
คือวันนี้จะมาลองทำเลยใช่ไหมว่ามันจะอร่อยไหมอร่อยเพราะว่าวันนั้นพี่ยักษ์ทำเมนูอะไรก็ไม่รู้อ่าไก่ต้มโค้ก
เออ เออ
วันนั้นโดนปฏิเสธว่าไม่อร่อยแล้ววันนี้จะเป็นลายต่อไปของเราหรือเปล่าเดี๋ยวมาชมกันเลยอ่ะแล้วก็ทำไงบ้างพี่แพรอันนี้
ทำเหมือนผัดกะเพราเลยทุกคน เพียงแค่เปลี่ยนหมูเป็นเฉาก๊วยมาค่ะทุกคนเราจะมาเริ่มผัดกัน
เอา
แกคิดว่าเอาเผ็ดดีไหม
ก็แล้วแต่เลยก็ปกติเขาไม่เคยกินอ่ะไปดูมาจากไหนเมนูเนี้ย
เดี๋ยว ไปเจอในคลิปของใครก็ไม่รู้อ่ะทุกคนนะ
เออ เราไปดูเหมือนกัน
จำไม่ได้แล้วเจอมานานแล้วแต่เพิ่งเอามาทำนะทุกคนนะ
เดี๋ยวโอ้
ใส่ให้หมดเลยพริกอะใส่หมดเลย
ย มันไม่เผ็ดมากหรอกปกตินั่นแหละ
เผื่อแก้เลี่ยนได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม ฉุนไหมอ้วน
โอ้ ไม่ฉุนอ่ะ อืมพริกหน้าเผ็ดมากเลยอ่ะทุกคน
นี
เออ่ เย้อันนี้ทำฉลองวันเกิดใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เอออาสุขสันต์วันเกิดพี่แพรกันเลยละกันทุกคนใครจะ
เราจะใส่เฉาก๊วยลงเลยนะทุกคนนะ
เออ โห
โอ้ เติมน้ำนิดนึงเติมน้ำนิดนึงเพราะว่าถึงกับไอ โอ้ยอันนี้ไอจริงจัง
โอ้ทุกคน
ทุกคนก็ได้อยู่แหละ
แม่ง
น
หายแก้หวัดเลย
ี่ทุกคนอุ้ย
เฮ้ย
ได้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 
มันเป็นยังไงวะทุกคน
นี่แล้วเราก็จะปรุงด้วยนี่เลยน้ำมันหอย แหม
โอ้ยอันนี้ไม่ต้องกินข้าวหรอกอันนี้ให้คนชิมเลยดีกว่ามันเป็นยังไงอ่ะเพราะว่าต่างคนต่างเคยไม่เคยกินอ่ะ
เออให้ชิมเฉยๆทำให้ชิมเฉยๆ
โอ้
อืมน้ำตาลหน่อย
ถ้าจางก็ต้องขออภัยนะทุกคนใช่ไหม
มันฉุนจริงๆใช่ไหม
เออ
ใส่น้ำตาลหน่อยนึงปรุงรส
อือหือ
อ่าคนให้เข้ากัน
โอ้รสชาติแบบเหมือนผัดกะเพราแบบว่าพริกแบบนัวนัว
แกชิมก่อนเลยนะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ชิมของใคร
นี่สีดำสีแดง
เออ
เดี๋ยวเขา
ขอยัง
เดี๋ยวเขาขอแอบชิมเองก็ได้
แอบชิมเองเหรอ โอ้
มันจะขี้แตกไหมอ่ะไม่หรอก
เอาเดี๋ยวชิม ขาดอะไร
หวานมาก
หวานมากเหรอ
เพราะว่าเฉาก๊วยมันหวานอยู่แล้วอะ
เออ แล้วเผ็ดไหมเผ็ดไหม
ได้อยู่ได้อยู่ความเผ็ดได้อยู่กำลังดี
เมนูพิสดาร
แล้วอันสุดท้ายเลยใส่ใบกะเพราลงไปนี่
ใส่กะเพรา เด็ดทำเหมือนเชฟแบงค์หน่อยวันนั้นอ่ะกระโดดกระโดดหน่อย เออ
ทุกคนหมูมันหอมมากเลยอ่ะอ่าทุกคนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราขอตัวไปจัดใส่จานแล้วก็ไปให้ทุกคนกินก่อนนะคะ
Two thousand years later.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ผัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนดูสิหน้าตาเป็นไงน่ากินไหมเฟรม
โอ้โห
เขาว่ามันก็น่ากินอยู่นะ
ไป
เดี๋ยวเรา
ประเดิมด้วยคนแรกเลย
เกตอยู่ตรงนี้
เกตซีดี เกตซีดี
เติมท้อง
ผู้ชอบกิน
เติมท้องก่อนออกไปขับขับคลิป
เฮ้ย
โห
<laughs> มีแค่
เฮ้ย
คืออะไรวะเนี่ย
หมูด้วยมีแค่หมูด้วย
มีแค่หมูด้วยมันคือ
มันคืออะไรนี่
เฉาก๊วย
ผัดกะเพราเฉาก๊วย
ได้เหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกันเมนูสุดพิเศษ
เฮ้ยเขาชอบชิมแล้วโอเคอยู่
ใช่เหรอ
เออ
มันจะเป็น อารมณ์แบบว่าเหมือนอีพวกไข่มุกกินกับอะไรก็อร่อยอย่างเงี้ยเนาะ
เออ เอาเลย
ได้อยู่เขาชิมแล้ว เป็นไง
เฮ้ย มึงจะปฏิเสธความรักของแพรไม่ได้นะวันนี้มันเกิดแพร
แต่ว่า แต่ว่า
ไม่มันเกิดแพ้ก็ต้องอร่อย
เฮ้ยเอาตามความจริงดิ
เอออร่อยก็ได้
เอาดีๆ
แต่เขาชิมแต่น้ำนะเขาไม่ได้ชิมเนื้อเลยเขาชิมเป็นเพื่อน
อืม
ชิมแต่น้ำน้ำอ่ะอร่อยแต่พอมันกินด้วยกันปุ๊บมัน
อะอีอย่างวะอย่างเงี้ยเหรอ
ปลาเลี่ยมปลาเลี่ยม
เออ เทิบเป็นไงแพร โอ้โหเจ้าของพูดไม่ออกเลยเฮีย
กูบอกแล้วว่ามันไม่รู้จะอธิบายยังไง
มันเป็นไงเอาให้เกมดิให้เกมดิต้องให้เกมกินหมูก่อนมันมีหมูกรอบอยู่เกมแดกหมูก่อน
แค่หมูแค่หมูมีแค่หมูด้วย
อะไรวันนี้ เมนูเฉาก๊วยเฉาก๊วยกล้วยตรงกล้วย
เฉาก๊วยกินกับอะไรก็อร่อย
เออ เราเรากินหมูก่อนจิ้มหมูก่อนกินหมูกับน้ำก่อน
กินหมูไปคำนึงแล้วตามด้วยเฉาก๊วย
เออ เออ เย็ดอือหือ
อารมณ์เหมือนไข่ปลาคาเวียร์ป่ะ
ใช่เหรอ
ไข่ปลาคาเวียร์ป่ะ
ไปไง
เหมือนกัน ไอ้เหี้ยไม่รู้จะอธิบายยังไง
มันเป็นไงวะ
ไม่มีคำอธิบายใดๆทั้ง
ใช่เหรอเฮ้ย
อืม
มันรสชาติแบบ
แบบไง
พูดไม่ถูกอะเนาะว่าไหม
เออไหนไหนมาแต่เขาชิมเองมา
อ่ะโอ้ยแกชิม
ไม่เป็นกันเลยนี่ไอเกม
ไหน
เป็นนักชิมไง
มันต้องอันนี้ก่อน
ต้องยังไง
เอาหมูมาก่อนเอาหมูมาแปะก่อน
อ่า อ่า
เฮ้ย
เอาน้ำก่อน
มึงมาจากมาสเตอร์เชฟเปล่าวะ
ใช่ดิ วิธีกิน
<laughs> ใช่เหรอ
ฮึบดู
อือหือ
เป็นไง
เป็นไงคะเชฟ
ขี้ไหม
พูดไม่ออก
ฮะพูดไม่ออกอืม
อ่าเชฟว่าไงคะ
มันพูดไม่ออกอ่ะ
เชฟอธิบาย
มันเหมือนมันเป็นวุ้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 น
เออ
เหมือนมี
เนาะ
กะเพราวุ้นอ่ะ
อืม อืม พี่พลาดไม่ได้เลยครับ เชฟอธิบายไม่ได้ เชฟใหญ่ เชฟเย็บใหญ่คุยโทรศัพท์อยู่แป๊บนึง คือผมบอกให้นะทุกคนก่อนที่ผมจะไปให้เชฟใหญ่ชิมเนี่ยขออีกรอบนึง
แกสามารถพูดได้ไหมว่ามันเป็นยังไงอะ
เอาอีกคำหนึ่ง
มันเป็นอาหารที่ไม่มีใครตอบได้
เฉาก๊วยผัดกะเพราเฉาก๊วยเป็นเมนูที่เชฟคนไหนก็ตอบไม่ได้
หวานปะ
เอ้ยมันเป็นหวานหวานไปแล้วเอาเลย
แล้วก็กี้เลย
เผ็ดด้วย
อืมอยากกินพริกดิ
มันหวานเพราะเนื้อเฉาก๊วยอะ
เชฟใหญ่เป็นไงบ้างครับ
อธิบายยากว่ะ
อธิบายรสชาติ
รสชาติเป็นไงบ้าง
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
กูไม่คอมเมนต์แล้วกัน
เห็นไหมไม่มีใครคอมเมนต์ออกเลย
เอางี้ทุกคน
มันเหมือนจะอร่อยแต่มันก็แบบ
คือน้ำน้ำมันอร่อย
อืม
แต่คือเฉาก๊วยเนี่ย
รสชาติแบบไม่ใช่เฉาก๊วยด้วยนะเฉาก๊วยที่กินไปอะรสชาติมันเปลี่ยนไปเลยนะรสเฉาก๊วย
เออ
ไม่พอแล้ว
อะ
เอาอีกคำอีกคำ อ่ะอธิบายครับเชฟใหญ่
โอ้โห ร้อน
ฮึบ
มันจะไม่
เป็นเมนูที่ใครอธิบายไม่ได้ครับลุงโอเคก็เอางี้เลยคือถามว่าน้ำอร่อยไหมถ้าน้ำน้ำกับหมูนี่น้ำกับหมูนะครับทุกคนกินแล้ว
กินได้
กินได้อร่อย อันเนี้ยมีรสชาติแต่ถ้าเกิดเมื่อใดคุณจิ้มไปปุ๊บ ช็อกทันทีครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครด้วยก็ถามว่าเมนูเมนูนี้เมนูเมนูนี้มันเหมาะกันไหมเขาว่ามันไม่เหมาะกันวะ
ไม่เหมาะ
ว่าไหมเกด
มันเข้ากันไม่ได้เหรอ
เออมันเข้ากันไม่ได้
ถ้าใครอยากรู้รสชาติก็ไปลองทำกิน
ลองทำดูแต่ถ้าพูดถึงว่าเป็นผัดกะเพราพี่แพรเนี่ยอร่อยอยู่แล้วแต่ถามว่าเป็นเมนูที่แปลกประหลาดแล้วกินไหม ก็กิน แต่เอาเฉาก๊วยไปใส่น้ำแข็งใส่นมข้นสดไอ้ที่อะไรกินดีกว่านะทุกคน
ขนาดนั้นเหรอ
เออก็แก๊งสอจอนั่นแหละก็มีอยู่แก๊งเดียวใช่ไหมแบงค์อันนี้แอบยิ้มด้วยอร่อยใช่ไหมล่ะเอาอีกครั้งนึงเอา
โอ้ยเฮีย ไม่ใช่วันมาทางกูอีก กูสาดอีกแล้ว
พี่แบงค์พูดดิมันเป็นยังไงพูดสิ
อร่อย มึงลองพิมพ์ดิไม่ใช่กูเอาลองเลย น่ะ
ไม่รู้รสชาติ
ฮะ อร่อยอะเอาอีกอ่ะ
อ๋อเหรอ
มันอธิบายไม่ได้มันงงเอาแล้ว
Un shuka i taka un shaka ta ama un shuka i taka.
Un shakata amo un shakata.